สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กิจกรรมครอบครัวคนเลี้ยงนกจังหวัดมหาสารคามค่ะ กิกกี้ก็จะพาทุกคนมาดูนกอีกกรงหนึ่งนะคะที่บ้านของกิกกี้นะคะ ได้มีการเลี้ยงนกหงษ์หยก ซึ่งนกกลุ่มนี้นะคะ เป็นน้องนกที่เราเลี้ยงแบบกรงรวมค่ะ เราเลี้ยงไว้หลังบ้านนะคะ ซึ่งกรงนี้อยู่ที่มอเก่านะคะ ซึ่งเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งที่เราเลี้ยงนกมานานมากนะคะ จุดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ดูแลน้องนกกลุ่มนี้และที่สำคัญนะคะ เราก็ได้ผลผลิตจากการเลี้ยงนกกลุ่มนี้ค่อนข้างมากนะคะ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะกิกกี้ต้องเอ่อไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ที่มอใหม่นะคะ ห่างจากบ้านหลังนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะคะ ก็ไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งเพื่อที่จะสะดวกในการส่งลูกไปเรียนนะคะ ช่วงเช้ากับช่วงเย็น เพราะว่าบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ที่เรียนของลูกนะคะ ลูกคนโตกับลูกคนกลางนะคะ ดังนั้นจึงทำให้กิกกี้และครอบครัวนะคะ ก็ไม่ค่อยได้มาดูแลน้องนกกลุ่มนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะปล่อยไว้แบบนี้ล่ะค่ะ เราก็จะให้อาหารน้องนกเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วันก็จะแวะมาให้อาหารน้องนกนะคะ ส่วนเรื่องน้ำเนี่ยนะคะ ก็จะให้ลักษณะเป็นถังใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนกเจ็บป่วยนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเลยนะคะ ทุกคน ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ดูแลกรงนี้แบบว่าประคบประหงมนะคะ ปรากฏว่าการดูแลแบบนั้นล่ะค่ะ ทำให้น้องนกของเรานะคะ ดูไม่แข็งแรงนะคะ แต่เนื่องจากว่าถ้าเราแบบว่าเลี้ยงแบบว่าไม่ต้องแบบลงรายละเอียดมาก ก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ก็ปล่อยบ้างนะคะ ให้นกแบบสามารถใช้ชีวิตปรับตัวอยู่ในกรงนี้ได้แบบว่าอยู่ง่ายๆกินอยู่แบบง่ายๆนะคะ เราก็สังเกตว่าลูกนกเนี่ยเยอะมากค่ะทุกคน เราจะแวะมาเก็บลูกนกเนี่ยประมาณสัปดาห์ละครั้งนะคะ เพื่อที่จะเอาไปไว้ที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเตรียมส่งมอบให้กับเพื่อนๆนะคะ สังเกตว่าบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นหอพักนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่บริการให้กับนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ได้มาพักในจุดนี้ ก็เป็นพื้นที่อยู่ด้านหลังมอเก่านะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดที่ได้รับความนิยมจากนักศึกษาที่มาพักอยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งจุดนี้ล่ะค่ะ กิกกี้ก็เลี้ยงนกค่ะ นี่คือนกหงส์หยกที่เราเลี้ยงมามากกว่าสิบปีนะคะทุกคน จุดนี้ก็เป็น จุดไฮไลท์อีกจุดที่เราเลี้ยงนกแบบกรงรวมนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะ กิกกี้ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการดูแลน้องนกการเลี้ยงนกแต่ละประเภทแต่ละกลุ่มนะคะ ว่าเราจะดูแลนกอย่างไรนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะว่า นกที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านหลังนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ลงรายละเอียดดูแลเอาใจใส่บำรุงอะไรมากมายนะคะ ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ และที่และวันนี้นะคะกิกี้ก็ได้เอาอาหารมาให้น้องนกกลุ่มนี้ค่ะ ซึ่งจากการสังเกตนะคะ ก็สังเกตว่ามีลูกนกจำนวนมากในแต่ละรังนะคะ ก็ถือว่าผลิตลูกได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็แข็งแรงทุกตัวค่ะ ตอนนี้ไม่มีน้องนกเจ็บป่วยแม้แต่ตัวเดียวในกรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นกรงรวมค่ะทุกคน แต่ที่สังเกตกิกี้มองเห็นน้องนกนะคะ ค่อนข้างที่จะมีนกตัวเมียซะส่วนใหญ่นะคะ นกเพศผู้อาจจะน้อยในกรงรวมนี้นะคะ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหากิกี้ก็จะต้องเอาน้องนกตัวผู้เข้ามาอยู่ในกรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนกิกี้ก็เลี้ยงไว้ด้านหลังหอพักแบบนี้นะคะ บริเวณจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดนะคะที่ดูแลน้องนกนะคะได้ค่อนข้างที่จะแบบสบายใจมากๆ เพราะว่าบริเวณรอบๆก็จะเป็นป่านะคะ ดังนั้นจุดนี้ก็ถือว่าน้องนกของเรานะคะ ก็มีความสุขแล้วก็สามารถที่จะขยายพันธุ์มีลูกจำนวนมากให้กับครอบครัวของกิกี้นะคะ ซึ่งก็เป็นอีกกิจกรรมค่ะที่มาแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าที่บ้านของเรานะคะ ที่บ้านของกิกี้จังหวัดมหาสารคามเนี่ยนะคะ ก็มีการดูแลน้องนก แล้วก็มีการแบ่งปันจำหน่ายน้องนก ซึ่งนกที่เราจำหน่ายส่วนใหญ่ก็จะเอาไปส่งที่ร้านนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่เราส่งประจำค่ะ อย่างเช่นร้านขอนแก่นปาตู้ปิรันย่าปาตู้นะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดมหาสารคามนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะที่เราจำหน่ายที่เป็นรายได้หลักก็คือเพื่อนจะมาซื้อที่บ้าน ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะโทรหานะคะ แล้วก็สั่งจองน้องนก โดยเฉพาะน้องนกหงษ์หยกนะคะ แล้วก็ลูกนกเลิฟเบิร์ดเนี่ยถือว่าเป็นนกที่ได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะมารับน้องนกจากที่บ้านกิกี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะกิกี้ก็ยังมีการแบ่งปันพ่อแม่พันธุ์น้องนกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์นกหงษ์หยก หรือว่าพ่อแม่พันธุ์นกเลิฟเบิร์ดนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักมาที่เบอร์ของคุณท็อปได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ค่ะ หรือจะทักไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ก็สามารถติดต่อเลือกนกจากคุณท็อปได้เลยนะคะ ซึ่งกิกี้นะคะก็จะดูแลต้นไม้นะคะ ช่วงนี้การดูแลน้องนกแล้วก็การรับออเดอร์นกนะคะ ก็สามารถติดต่อคุณท็อปได้โดยตรงนะคะ หรือจะทักเฟซไปที่เฟซของคุณท็อปที่เฟซท็อปเรสซิเดนต์นะคะท็อปเรสซิเดนต์ก็สามารถทักถามเกี่ยวกับเรื่องราวของน้องนกที่เพื่อนๆสนใจได้เลยนะคะ วันนี้นะคะกิกกี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกิกกี้ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจครอบครัวคนเลี้ยงนกจังหวัดมหาสารคามนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นกด้วยนะคะ